สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปนาคัสพงศ์ตะโนานนท์ครับ ชื่อเล่นเจนเทิลครับ ชั้นป หนึ่งทับสามครับ เลขที่ยี่สิบเอ็ดครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตการผูกเชือกรองเท้าให้ดูนะครับ ไปผูกเลยค่ะ ไป เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ทำหัวกระต่าย แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึง ทำได้ค่ะนะคะอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้สอดเหมือนเดิม ค่ะ หัวกระต่ายเหมือนเดิม ค่ะ แล้วดึงอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ จะได้ไม่หลุดนะครับ สวัสดีครับ